สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ลุงมนัสจะพาไปดูหนัง สิบหก มม.มิตรชัยบัญชาเรื่องฟ้าเพียงดิน เข้าฉายครั้งแรกที่โรงหนังคาเท่เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ สิ่งที่เหลือก็คือใบปิดหนัง เรื่องย่อหนังแล้วก็ภาพนิ่งนะครับ แล้วก็เป็นกากฟิล์มที่เหลือมาสั้นๆนะครับ ที่เราจะได้ดูพร้อมกันประมาณสัก สาม นาทีนะครับ ส่วนที่เป็นฟิล์มหนังเต็มๆเรื่องนั้นปัจจุบันหาไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้ที่ยังเหลือของฟ้าเพียงดินก็เป็นเพียงกากฟิล์มที่เหลือจากการฉายนะครับ แล้วก็ไปหลงติดอยู่กับฟิล์มม้วนอื่นๆนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นการนำไปทำเป็นหนังหัวม้วนนะครับ มิตรชัยบัญชาครับกับเพชรราชวราชครับ เมื่อ ห้าสิบสี่ ปีที่แล้วนะครับ หนังแบบนี้เรียกว่าหนัง สิบหก มม.นะครับ เวลาฉายนี่ก็จะต้อง มีนักพากย์มาพากย์กันสดๆนะครับ ก็จะหนึ่งคนหรือว่าสองคนสามคนนะครับ แล้วแต่ว่าจะฉายกันที่ไหนนะครับ ส่วนฟิล์มหนังที่ถ่ายทำนี้ก็ถ่ายทำด้วยฟิล์มไม่มีเสียงนะครับ แต่เวลาดาราที่เขาแสดงนี่ก็จะมีเสียงพูดนะครับ คุณชุมพรเทพิทักษ์ครับ มิตรชัยบัญชาก็วิ่งไปนะครับ เจอคุณเพชรราชาวราชพาพวกซึ่ง จะเป็นผู้หญิงล้วนๆนะครับ ออกมาต้านนะครับ หรือจะมีคนหนึ่งนะครับ ก็คือคุณศรีสละทองธารานะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ โอ้ยโอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย หมอนี่เลยโอ้ย ครับ เป้ว โดนคนนี้ครับ โอ้ย คุณสถาพรมุกดาปกรณ์นะครับ อยู่ซ้ายนะครับ มิตรชัยบัญชาอยู่ขวานะครับ นี่ก็คุณโสภาสถาพรนะครับ ที่ถูกรุมนี้จะเป็นมิตรชัยบัญชานะครับ ผู้กำกับเรื่องนี้ก็คือคุณพันคำนะครับ พร้อมสินศรีบุญเรืองนะครับ โสภาสถาพรนะครับ เพชรราชวราช แล้วก็คุณ อดินันท์สิงหิรันนะครับ เข้ามาก็คือคุณพงษ์ลดาพิมลพันธ์ วันนี้ก็เหลือเพียงเท่านี้นะครับ ท่านที่ บางทีไม่ได้ฟังเสียงผมพูดนะครับ ก็จะ คอมเมนต์ว่าขอดูให้จบเรื่องนะครับ จริงๆมันมีแค่นี้แหละครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนมาเขียนตัวหนังสือว่าวันนี้ที่ยังเหลือนะครับ ก็คือ วันนี้เหลือแค่นี้ก็ฉายแค่นี้แหละครับ คุณชฎาพรนะครับ คุณทักษิณแจ่มผลนะครับ อยู่ขวามือนะครับ ถือปืนนะครับกำลังจะ ต่อสู้กับมิตรชัยบัญชาพระเอกของเรื่องครับ ชื่อเรื่องฟ้าเพียงดินนะครับ ออกจะหวานแหววหน่อยนะครับ แต่ว่าจริงๆก็เป็นหนังครบรสนะครับ ในสมัยก่อนนั้นหนังไทยจะต้องทำให้ครบรสนะครับ เวลาไปฉายต่างจังหวัดแล้วก็ คนดูหนังนี่ไม่สนใจชื่อเรื่องหรอกครับ เห็นเป็นมิตรเพชราโสภา เห็นดาราหลายๆคนนะครับ ก็ซื้อตั๋วเข้ามาดูแล้วนะครับ ต่อยกันแล้วครับ เผลอไม่ได้ น่าเสียดายนะครับ ฟิล์มหนัง สิบหก มม นั้นตามหายากนะครับ ทุกวันนี้พวกเราก็ยังตามหาอยู่นะครับ แต่ว่าเบาะแสนั้นค่อยๆหายไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเก่า ห้าหกสิบ ปีที่แล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยจะมีใครเก็บฟิล์มหนังเหล่านี้ไว้แล้วนะครับ วันนี้ก็เลยทำให้หนัง สิบหก มม นั้นเรียกว่า เกือบจะสูญพันธุ์ไปหมดทั้งประเทศแล้วนะครับ หลายพันเรื่องนะครับที่หาฟิล์มไม่เจอนะครับ วันนี้ก็ดูกันเป็นตัวอย่างสั้นๆ เท่าที่พบฟิล์มนะครับ ขอบคุณครับ